ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระเครื่องที่จะดลบันดาลความสำเร็จให้กับท่าน ในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พระกำแพงเปิดโลก เรามาทราบประวัติความเป็นมาของพระกำแพงเปิดโลกกันก่อนนะครับ พระกำแพงเปิดโลก เป็นพระที่สร้างในสมัยเดียวกันกับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงซุ้มกอ สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้า แห่งกรุงสุโขทัย ครั้นเมื่อ ครองเมืองชากังลาว อายุถึงปัจจุบันนะครับก็กว่า เจ็ดร้อย ปี พุทธศิลป์นะครับเป็นแบบ สุโขทัย เป็นพระปางเปิดโลกนะครับ ซึ่งมีพุทธลักษณะ ที่สง่าผึ่งผายดั่งมหาบุรุษนะครับ เป็นพระ เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ ผ่านการเผานะครับ ทำให้เนื้อดินนะครับมีความละเอียดหนึกนุ่ม ในเนื้อพระนะครับจะปรากฏ เม็ดสีแดงๆนะครับ เรียกว่าว่านดอกมะขาม พุทธคุณ ยอดเยี่ยมในด้านโชคลาภโภคทรัพย์ นะครับ เช่นเดียวกับ พระกำแพงซุ้มกอ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน นะครับ เจ้าของฉายามีกูไว้ไม่จน แต่ที่พิเศษนะครับสำหรับพระ กำแพงเปิดโลกนะครับ ก็คือเป็นพระที่ ช่วยดลบันดาลความสำเร็จ ให้ผู้ที่เคารพบูชานะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่า พระปางเปิดโลกนะครับ เป็นพระปางที่ พระสัมมาสัมพุทธสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ หลังจากที่สำเร็จอรหันต์นะครับ ก็ได้ขึ้นไป เทศโปรดพระมารดาบนสวรรค์นะครับ เมื่อเทศโปรดพระมารดาเสร็จเนี่ย ก็เดินทางกลับมายังโลกมนุษย์นะครับ ท่านได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ โดยเปิดโลกทั้งสามโลกให้มองเห็นกัน นะครับ คือโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็นรกนะครับ ทำให้ ได้รู้ว่าแต่ละโลก นะครับ อยู่กันอย่างไร โลกสวรรค์สำหรับผู้ที่ทำความดี ก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ โลกนรกสำหรับผู้ที่ทำความชั่ว ก็อยู่อย่างทุกข์ยากทรมาน สำหรับโลกมนุษย์นะครับ ก็เป็นโลกที่ มีโอกาสเลือกนะครับ ว่าจะทำดี หรือทำชั่วนะครับ ใครทำดีก็สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนใครที่ทำชั่วก็มีโอกาสที่จะ ได้รับทุกขเวทนานะครับ พระปางเปิดโลกเนี่ยในอีกในหนึ่ง นะครับ ก็คือเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เห็นถึงความสำเร็จนะครับ ขจัดปัดเป่า อุปสรรคต่างๆนะครับ ให้สามารถดำเนินงานได้อย่าง ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็น พุทธคุณอีกด้านหนึ่งนะครับของ พระกำแพงเปิดโลกนะครับ สำหรับพุทธลักษณะนะครับ ก็มี พุทธลักษณะที่ ผึ่งผายดังมหาบุรุษนะครับ พระอุระนะครับ กว้างนะครับ เอวคอดกิ่ว แขนทั้งสองข้างนะครับ ทิ้งลงข้างพระวรกายนะครับ ซึ่งก็ มีความเด่นสง่านะครับ สง่าผ่าเผย หากเทียบกับมหาบุรุษนะครับ ก็คือ ทำงานด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้พร้อมที่จะรับการตรวจสอบ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ พระกำแพงเปิดโลกนะครับ สำหรับองค์นี้ก็พิเศษนะครับ ตรงที่ เราจะเห็นหน้าตาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม การเจาะลึกเนื้อพระกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ มาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระนะครับว่า พระกำแพงเปิดโลกองค์นี้มีลักษณะเนื้อเป็นอย่างไรนะครับ ครับเรามาชมเจาะลึกเนื้อพระนะครับ พระกำแพงเปิดโลกนะครับ เป็นพระเครื่องที่มีแม่พิมพ์ เฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ใช้ การกด นะครับ ปั๊มด้วยมือนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะกด ให้มีลักษณะนูนอูมขึ้นมานะครับ เพื่อให้พระมีความ แข็งแรงนะครับ ท่านสังเกตนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของพิมพ์พระนะครับ จะมีความคมชัดงดงามนะครับ เนี่ยนะครับ การไล่สเต็ปนะครับ หรือมิติ ในการแกะพระเนี่ยนะครับ จะมีการไล่สเต็ปที่ สวยงามนะครับ มีมิติที่ สวยงามชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับเนื้อพระนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ มีหน้าตานะครับให้เห็นนะครับ ซึ่ง นี่คือความละเอียดอ่อนในการแกะแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นก็จะ ไม่ค่อยเห็นหน้าตานะครับ แต่สำหรับองค์นี้เนี่ยเห็น ค่อนข้างชัดเลยนะครับ นะครับ ถือเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ พระอุระผึ่งผายนะครับ เอวคอดกิ่ว ดังมหาบุรุษนะครับ จะเห็นว่าตามซอกลึกเนี่ย มี คราบกรุนะครับ อยู่ตามซอกซอกลึกนะครับ แล้วก็ มีการ ลงรักนะครับ ที่องค์พระนะครับ ซึ่งก็ เห็นทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ติดแน่นอยู่กับ เนื้อพระนะครับ มีการหลุดล่อนออกไปบางส่วน เนื้อพระนะครับ มีความ ละเอียดหนึกนุ่มนะครับ หากโดนสัมผัสมากๆเนี่ยนะครับ ก็จะ มีความมันวาวขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เป็น ลักษณะเฉพาะของ เนื้อพระกุเมืองกำแพงเพชรนะครับ นะครับ เนื่องจาก สร้างด้วย เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้นะครับ ผ่านการเผาเนี่ยทำให้มีความ ละเอียดหนึกนุ่มนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะ มองเห็นความเก่าอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ ด้านหลังมีลายมือกดนะครับ เนื้อพระนะครับแล้วก็ ลักเก่านะครับ เกาะติดแน่นกับเนื้อพระนะครับ มีคราบกรุ นะครับอยู่เหนือลักนะครับ นี่บริเวณใต้ฐานนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับแล้วก็หายากพิมพ์หนึ่ง ของเมืองกำแพงเพชรนะครับ ในวันนี้นำมา ให้ท่านได้ชมนะครับ พระกำแพงเปิดโลก เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับนำมาให้ท่านได้ชม เป็นพระเครื่องที่จะ ดลบันดาลให้ เกิดความสำเร็จกับผู้ที่นับถือบูชานะครับ ก็นำมาเป็นองค์ แรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ